รับแจ้ง จาก รอพอไม่ใจครับ เดี๋ยวสี่สิบ รถบรรทุกสิบแปดล้อ น่าจะรับในครับ บรรทุกเบียร์ เสียหลักชนต้นไม้ครับตอนนี้
ไม่ใจลงโพไม่ใจ ไม่ใจสองลงโพ โอ้สอง ออกแล้วครับอีเดียนมายัง
ตอนนี้กำลังทางนำผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังจะออกจากรถครับผม
ไอ้หนึ่งไอ้ไอ้อีเมลออกมาครับด่วนนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงถึงจุดเกิดเหตุแล้ว มามาเดี๋ยวถอย ถึงแล้วถึงแล้วถึงถึงจุดเกิดเหตุแล้ว มามาเดี๋ยวถอยถือถือแล้วถอยเข้ามาเลยนึง
เป็นขี่พาเลทโอ้ไอ้โอ นักขนาดเลยนะมันขนมาเป็นขี่พาเลท ตอนนี้มีกู้ภัยนะ ปฏิบัติปฏิบัติงานอยู่แต่ว่านี่ ทำนายอ่ะมันจะดีแล้ว
มีตำนี้มาแล้วไหม
แม่นมีตำนี้ของ
ประกันตัดแล้ว
เอาประกันมาแล้ว
ประกันเนาะ
อ่าประกันมาแล้ว
ขี่พาเลทพอดูพอพาเลทเนาะ
อยู่ที่ว่าบริษัทจะมายกกลับเคลียร์ นั่น